กินเปล่าๆได้เลยค่ะ กระปุกหนึ่งมีสองชิ้นนะคะ ทำสดๆทุกวันนะคะ สามารถสั่ง ได้นะคะ สั่งเป็น ค็อกเทลนะ จัดเป็นชุดก็ได้นะคะ เฉาก๊วยนะคะ หวานพอดีทานเปล่าๆได้เลยนะคะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ทุกวันนะคะ สามารถสั่งเป็นทั้งปลีกทั้งขายปลีกขายส่งได้นะคะ หวานพอดีปลอดภัยค่ะ ใช้ แม่พิมพ์ขนมใส่นะคะ